ถือว่าน่ารักมากเลยนะคะ วันนี้ค่ะก็จะเป็นกิจกรรมนะคะส่งมอบความสุขให้กับคนกรุงเทพมหานครค่ะในการส่งมอบต้นสนสดนะคะต้นคริสต์มาสส่งตรงจากประเทศแคนาดาเลยนะคะโดยที่วันนี้ค่ะมีกิจกรรม มาแล้วนะคะ โอเค ขอชนมือหน่อยนะคะ ค่ะยินดีต้อนรับแขกและผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเข้าสู่กิจกรรมค่ะส่งมอบต้นคริสต์มาสนะคะต้นสนสดค่ะ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างกลุ่มเซ็นทรัลนะคะแล้วก็กรุงเทพมหานครลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่านะคะ เรียนเชิญคุณสุภัตราจิราธิวัฒน์ค่ะ ได้เลยค่ะแขวนที่กิ่งได้เลยนะคะและลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณครูค่ะอาจารย์สิริพรนะคะแล้วน้องค่ะจากมูลนิธิคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะช่วยตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะสำหรับคอนเซ็ปต์ของต้นคริสต์มาสในวันนี้ค่ะจะเป็น
หอมดีนะ เออมีกลิ่นหอม
ค่ะ
อืมดีจ้ะ
ค่ะขออนุญาตพี่พี่สื่อมวลชนถอยหลังนิดนึงนะคะเดี๋ยวขออนุญาต
เยี่ยมเยี่ยม เอาเลย เอาเลย
แก้วช็อตนี้แก้วช็อตนี้ก่อนนะคะ
อีกครั้งนะครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
ท่านอยู่เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวดูกล้องกล้องได้โอเคกล้องหลังนะคะ
โอเค thank you
พี่บีพี่บีพี่บีเข้ามาพี่บีเข้ามา อ่าแก้ว
ขออนุญาตท่านติดตรงนี้หนึ่งครับขอบพระคุณมากครับ
เก็บหมดไหมคะ
หมดครับ
จากมูลนิธินะคะช่วยคนตาบอดและน้องๆค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
อ่าเดี๋ยวขอเชิญน้องๆด้วยนะคะแล้วขอ step เข้า อาจารย์สิริพรค่ะเรียนเชิญด้านในด้วยค่ะอาจารย์ค่ะ
โอเคครับคุณนะครับหนึ่งสองสามครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณ และท่านใดอยากจะถ่ายรูป เหล่านี้เวลาที่เราค่ะเขียนข้อความลงไปนะคะ เราจะไปแปลงเป็นอักษรเบรลเพื่อที่จะส่งต่อความสุขให้กับน้องๆคนตาบอด ได้รู้ว่านะคะ เราอวยพรให้น้องมีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่นั่นเองค่ะ
เด็กเริ่มมา ถ่ายรูปกันหน่อย กินอะไรยังอ่ะ ครับลูกระวัง ระวังตก ใส่หมวกให้ไหม ใส่เลย ใส่ให้ลูก ต้องระวังกระไดนะระวังตก ระวังตุ๊กตาลูก นี่ตัวกระต่าย ไปใส่เป็นชุด So you got an easy job then?
ส่งมอบความสุขในการ
โอ้โห เด็กถ่ายมาเอาใครอยากถ่ายมาเลยครับมา
อ่าขอบคุณนี่นะครับ
เอามาเลยจ้ะยืนถ่ายเลยนะเอาใครอยากถ่ายก็มาถ่ายเลย สวัสดีครับ ครับ Hey.
สวัสดีครับ Nice to meet you.
So I just gone. Go back to Canada.
To uh, Cambodia.
Oh,
And Sanjeev is on holiday too.
No problem. How aboutคุณดิเรกนะครับนี่
Uh, he's on the way.
Oh, okay.
But, uh, it's not
I forgot my suit somewhere. I bring it. I have the go there on motorcycle. Yeah.
Oh, really?
So I bring his elf.
จริงๆนินจาเนี่ยต้องใส่ซานตาคลอสไม่มีใครเหมือนเท่าอีกแล้ว ไม่มีใครที่เป็นแอดมินแล้วหุ่นเหมือนซานตาคลอสเท่าเลย